สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่วีคที่ สาม ของ Challenge พิชิตหุ่นสวยด้วยท่าแพลงกันนะคะสองอาทิตย์ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างเอ่ย มีใครทำแล้วได้ผลลัพธ์อะไรยังไงก็อย่าลืมมาบอกให้บีฟังกันด้วยนะคะ ส่วนใครค่ะที่เพิ่งจะเปิดเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรก แล้วก็อยากจะทำ challenge กันไปกับบีนะคะ ก็สามารถกดเข้าไปดูที่ใต้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยค่ะ เพราะว่าบีก็ได้แปะลิงก์นะคะของวีคที่ผ่านมารวมถึงกติกาการเล่นเอาไว้ให้ดูเรียบร้อยแล้วค่ะและสำหรับวันนี้นะคะบอกได้เลยว่าไม่ง่ายเนาะเพราะว่าบีจะเพิ่มความยากของท่าขึ้นนะคะ โดยเราจะทำทั้งหมด สิบสอง ท่าด้วยกันค่ะ แต่ละท่าทำท่าละ สี่สิบ วินาทีนะคะ ซึ่งมากกว่าของวีคที่แล้วเนาะแล้วก็พักให้ลดลงค่ะ เหลือเพียงแค่ท่าละ สิบ วินาทีเท่านั้นค่ะทุกคน พร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยดีกว่าค่ะ ไปเลย
มาค่ะทุกคนสำหรับท่าแรกนะคะ เหมือนเดิมเลย ถือได้ว่าเป็นธรรมเนียมของ challenge นี้เลยนะคะ เพราะว่าเราจะต้องเริ่มด้วยท่า plank hold ค่ะ หรือการทำท่า half plank แล้วก็ค้างไว้นะคะ พร้อมนะทุกคน เริ่มเลยค่ะ สองอาทิตย์ที่ผ่านมาถ้าใครทำการบ้านอย่างดีอย่างที่บีบอกไว้นะคะ ท่านี้ถือได้ว่าง่ายมากๆเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะ หลังสะโพกขาอยู่ในระนาบเดียวกัน เกร็งหน้าท้องไว้ตลอดเวลาด้วย อีกนิดนึงนะคะ ห้าวินาทีสุดท้าย ครบแล้วพักได้ค่ะ ส่วนในท่าต่อไปนะคะ เราจะค่อนข้างใช้การทรงตัวมากนิดนึงเนาะ เพราะว่าเราจะทำท่า Bird Dog กันค่ะ ท่านี้นะคะ เราจะเริ่มจากท่า Full Plank ก่อนเลย โดยการเอื้อมมือนะคะ ไปด้านหน้าค่ะ พร้อมๆกับยกขาของฝั่งตรงข้ามขึ้นด้วย ยกแขนซ้ายนะคะ พร้อมๆกับยกขาขวา ยกแขนขวาค่ะ แล้วก็ยกขาซ้าย ทำวนไปเรื่อยๆเลยนะคะทุกคน อีกนิดนึงนะคะ ยังได้อีกหนึ่งรอบ เก่งมากค่ะ พักได้นะคะ ส่วนในท่าต่อไปเราจะต่อด้วยท่า Spider-Man Plank กันค่ะ ท่านี้นะคะ เราจะเริ่มจากการลงไปอยู่ในท่า Half Plank ก่อน หลังจากนั้นค่อยๆยกขางอเข่าขึ้นมาด้านข้างลำตัว โดยให้เราทำสลับทั้งซ้ายและขวาเลยค่ะทุกคน ยังเหลืออีกสิบวินาทีนะคะ ใกล้แล้ว สาม สอง หนึ่ง พักได้ค่ะ ส่วนในท่าต่อไปนะคะ เราจะเริ่มจากด้านซ้ายก่อนเลยค่ะ โดยเราจะทำท่า side plank นะคะ แล้วก็ใช้มือสอดไปที่ใต้ด้านข้างลำตัว หลังจากนั้นเปิดมือขึ้นค่ะทุกคน พร้อมนะ นี่ขนาดยังไม่ถึงครึ่งคลิปเลยนะคะเนี่ย เหงื่อบีตอนนี้เริ่มออกมาแล้วค่ะ ยังไงก็สู้ต่อไปด้วยกันนะคะ อีกห้าวินาทีค่ะ ใกล้ได้พักแล้ว ครบแล้วพักได้นะคะ สำหรับท่าต่อไปค่ะ เราจะแบ่งเป็นสองจังหวะเนาะ ในจังหวะแรกค่ะ เราจะก้าวขาซ้ายมาด้านข้างก่อน หลังจากนั้นตามด้วยขาขวานะคะ พอจังหวะที่สองค่ะ เราก็จะกระโดดแยกขาออกเป็นจำนวนสองรอบด้วยกันนะคะ แล้วก็กลับมาสู่ท่าเริ่มต้นเหมือนเดิมค่ะทุกคน ท่านี้ค่อนข้างเหนื่อยเลยนะคะ ระหว่างที่เราทำอย่ากลั้นหายใจเนาะ พยายามหายใจเข้าออกให้เป็นปกติมากที่สุดค่ะ อีกนิดเดียวนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะได้พักกันแล้วค่ะ สาม สอง หนึ่ง โอเค พักได้นะคะ ส่วนในท่าต่อไปค่ะ เราจะกลับมาที่ท่า side plank และสอดมือที่ใต้ด้านข้างลำตัวเหมือนเดิมนะคะ แต่เราจะเปลี่ยนเป็นข้างขวาบ้างเนาะ พร้อมนะทุกคน เริ่มค่ะ เกร็งหน้าท้องไว้ สอดมือ และเปิดออก ดีมากค่ะ อีกสิบวินาทีนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราจะไปต่อด้วยท่า Mountain Climber Walk กันค่ะ สำหรับท่านี้นะคะ เราจะเริ่มด้วยท่า Full Plank ก่อนเลยเนาะ โดยเราค่ะจะค่อยๆก้าวขาขึ้นมาทีละข้างนะคะ หลังจากนั้นค่อยๆก้าวขาเหยียดกลับอยู่ในท่าเริ่มต้นเหมือนเดิมค่ะทุกคน อีกแค่ ห้า วินาทีนะคะ เดี๋ยวได้พักแล้วค่ะ โอเค พักได้นะคะ ส่วนในท่าต่อไปค่ะ เราจะลงไปอยู่ในท่า half plank แล้วต่อด้วยท่า body saw กันเลยค่ะทุกคน ท่านี้นะคะ เราจะค่อยๆซอยเท้าขึ้นมาค่ะ สไลด์ตัวไปด้านหน้า หลังจากนั้นค่อยๆซอยเท้ากลับ แล้วก็สไลด์ตัวไปด้านหลังนะคะ พยายามเกร็งหน้าท้องไว้ตลอดเวลาด้วยค่ะ สิบวินาทีสุดท้ายค่ะ สาม สอง หนึ่ง พักได้นะคะ ส่วนในท่าต่อไปค่ะ เราจะไปอยู่ในท่า full plank แล้วก็หมุนลำตัวของเราเป็นวงกลมช้าๆนะคะทุกคน พร้อมนะ เริ่มเลยค่ะ สำหรับท่านี้นะคะ เราจะใช้กล้ามเนื้อในส่วนหน้าท้องของเราค่ะ เป็นตัวหมุนลำตัวให้เป็นวงกลม ส่วนแขนและก็ไหล่นะคะ จะเป็นเพียงแค่การประคองท่าไว้เท่านั้นค่ะ อีกนิดเดียวนะคะ มาค่ะ ท่าต่อไปเราจะต่อด้วยท่า rotation plank กันนะคะ ท่านี้ค่ะ เราจะเริ่มจากการลงไปอยู่ในท่า half plank ก่อน หลังจากนั้นเอียงตัวตะแคงข้างนะคะ เปิดมือขึ้นค่ะ โดยให้เราทำสลับทั้งซ้ายและขวาเลยนะคะทุกคน พอหลังจากจบท่านี้แล้วเราจะเหลืออีกเพียงแค่สองท่าสุดท้ายเท่านั้นนะคะ สู้ๆค่ะ อีกนิดเดียวนะคะ สาม สอง หนึ่ง พักได้ค่ะ ส่วนในท่าต่อไปนะคะ เราจะเริ่มจากท่า full plank ก่อนค่ะ หลังจากนั้นให้เรานะคะ เกร็งหน้าท้องยกสะโพกขึ้นเหมือนกับรูป วี คว่ำ แล้วก็เอื้อมมือของเราค่ะ แตะไปที่ปลายเท้าของฝั่งตรงข้ามเลย โดยให้เราทำสลับทั้งซ้ายและขวาเลยนะคะ อีกนิดเดียวนะคะ โอเค มาถึงท่าสุดท้ายกันแล้วนะคะทุกคน ท่านี้ค่ะ เราจะเริ่มจากการนั่งลงนะคะ เหยียดขาไปด้านหน้าค่ะ ฝ่ามือวางไว้ด้านหลังให้ตรงกับหัวไหล่นะคะ แล้วก็ค่อยๆเกร็งหน้าท้องค่ะ ยกลำตัวขึ้นให้เป็นแนวเส้นตรงแบบนี้เลย ทำค้างไว้นะคะ สิบวินาทีสุดท้ายค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
โอเค ครบทุกท่าแล้วนะคะทุกคน โอ้ เหงื่อซึมเลยนะคะ ไหนมีใครทำไม่จบคลิปบ้างไหมเอ่ย ไม่จบไม่เป็นไรนะคะ ทำให้ได้ทุกวันค่ะ ฝึกบ่อยๆนะคะ พอกล้ามเนื้อของเราแข็งแรงขึ้นเนี่ย เราก็จะทำแต่ละท่าได้ดีขึ้นและก็นานขึ้นเองค่ะ สำหรับคลิปหน้านะคะ ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายของ challenge นี้แล้วเนาะ ยังไงก็ฝากกด subscribe เพื่อติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนเนาะ บ๊ายบาย